สวัสดีไอ้พวกตูดทั้งหลาย วันนี้เราอยู่กับเกม Blox Fruits ทุกคนเห็นไหม เนี่ยเป็นไอติงผมอยู่กับไอปัง <laughs> เออวันนี้เราจะมาหาดาบที่ชื่อว่าชูซุย ใช่ไหมปัง ปังมันมีสามดาบนะครับ ผมยังไม่มี วันนี้เราจะต้องเอาดาบมาเป็นของเราให้ได้ ผมขาดแค่เล่มเดียว นั่นก็คือ ชูซุย ผมเข้าเซิร์ฟเวอร์มาตอนสิบโมงเจ็ดนาทีห้าสิบเจ็ดวิ ตอนนี้บ่ายสามห้าสิบเอ็ดเฮ้เราลองถ่ายทอดวิธีการหาดาบ ฟอนปิดปิดปิดเสียงเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ <laughs> เออ ซูซุย ชูซุย มันเรียกว่าอะไรวะ ชูซุย ซูซุย อูลุย เรียกว่าอะไรอ่ะ ชูซุยหรือซูซุย โอ้มันเรียกว่าอะไร ชูซุย ซูหรือซูซุย อ๋อ ชูซุย เทพดาบริวมะเรียวใช่เรียวมะใน อาร์ โอ วี ไหมอ๋อริวมะซามูไรเออ I think นะครับทุกคน ต้องมารออีกเนี่ย ไอตู่เด้ย manager แบบยิ้มแห้งมากเลย ใช่ครับ ผมหามาหนึ่งล้านครั้งแล้ว ก็ยังไม่ได้สักที นี้เรารอมาหาดาบกัน เออ โอเคทุกคนครับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปหาดูที่หลังหิน Factory นะครับผม อุ้ย ถ้าเกิดมีอ่ามีโอกาสซูซุยสูงมากครับตรงนี้ เอปังไป factory เอ้ยไม่ใช่ ไปคอลอสเซียมโอเคเดี๋ยวเราดูใต้อุโมงค์น้ำเดี๋ยวผมดูใต้อุโมงค์น้ำนะครับ อุ้ยกินบิดเราผมรู้สึกว่ามันน่าจะอยู่ที่กินบิด ผมลองมาดูใต้อุโมงค์น้ำ ผมเจอซังไดที่ใต้อุโมงค์น้ำนะครับ เฮ้ย ขอให้เป็นซูซุยเหอะ ชู โอ้โอ้โอ้ผมร่วงครับทุกคน เฮ้ย มาเดี๋ยวผมไปดูเกมหยาดเอง ว้ายเกือบร่วง โอ้โอ้อ้าวแหลกเว้ยโอเคผมไปเกมหยาดแล้วครับนี่อาจจะเป็นเกาะอุซบก็ได้ ลองไปดูเกาะอุซบก่อน โอเคนั้นเองรีบดูเกาะอุซบเลย เดี๋ยวดูก่อนยังไม่ถึงเลย ใช่เหรอ อุซบหรือเปล่า เราว่าอาจจะเป็นอุซบนะ อ้าว เจอแล้วครับท่านผู้ชม เป็น เย้จูซุยครับท่านผู้ชม ผมอัดคลิปแรกเจอเลย เจอเลยครับ เจอเลยครับ เจอแล้วครับท่านผู้ชม ว้าว Shusui The Series ที่จบลงแล้ว มา อี พี เดียว จบเลย ว้าว ผมได้ซูซุยแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่คาเฟ่ครับท่านผู้ชม เฮ้ยพลังค่ะ ทุกคนไอ้ฟังพลังแห่งการอัดคลิปว่ะ อ้าว ซูซุยในรอบสิบปีแล้วครับผม เดี๋ยวต้องไปรวมสามดาบอีกนะครับ อ้าวปังปังอยู่ที่คาเฟ่ยัง นี่ซูซุยผม นี่ใช่ครับ ผมก็ต้องขอจบคลิปนี้ไปก่อน ขอตัวไปฟาร์มซูซุยกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ subscribe แชร์ไปให้เยอะๆ ใช่ใช่ใช่แล้วก็ถ้าใครไม่กดขอให้ตูดใหญ่นะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย